พระทรงเป็น แรงบันดาลใจ
ทรงตักเตือนสั่งสอนไปเรื่อยๆ ไม่เคยมีพระราโชวาท ของพวกนี้มันซึมเข้าไป ของที่ว่าไม่ควรทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ มันซึมเข้า การอบรมสั่งสอนของพ่อแม่ที่ดีควรเป็นอย่างนี้ ระเบียบวินัยเป็นของจำเป็นที่ต้องมีแน่นอน ฉันให้ตัวอย่างอันหนึ่งของรัชกาลที่8 เมื่อเด็กๆท่านชอบรังแกคน แม่บอกว่าถ้ารังแกคนอย่างนี้ก็อยู่กับคนไม่ได้ ถ้าเขามารังแกเราบ้างจะทำอย่างไร รัชกาลที่8ว่า อยู่กับคนไม่ได้จะไปอยู่ในป่าก็ได้ แม่ว่าถ้ามีเสือมาจะทำอย่างไร ก็บอกว่าถ้างั้นก็อยู่ในสังคม จึงต้องไม่รังแกคน ต้องอดทน แม่ก็ได้เลี้ยงเราให้เป็นเด็กที่ดี เป็นเด็กที่มีมารยาทดี เมื่อเปลี่ยนแล้วก็เป็นเช่นเดิม คือต้องเป็นคนที่มีมารยาทดี นอบน้อมกับผู้ใหญ่ หรือแสดงตัวให้เรียบร้อยกับคนอื่น ส่วนพระนิสัยอื่นๆที่ท่านได้ปลูกฝังนั้น ท่านก็ไม่ได้บอกว่านี่แม่จะสั่งสอนเรื่องนั้นเรื่องนี้ ท่านเล่าไปถึงเรื่องคนนั้นคนนี้ และชี้ให้เห็นว่าคนนั้นน่าสงสารอะไรอย่างนี้ แล้วท่านจะสอนคำว่าเมตตากรุณาแปลว่าอะไร คือเอาตัวอย่างเป็นนิทานหรือเรื่องจริงมาเล่าให้ฟังก่อน และให้เข้าใจคำพวกนี้โดยแท้จริง
เราเชื่อคนเดียว เชื่อแม่คนเดียว แต่ท่านอยู่บนสวรรค์ เดี๋ยวนี้ท่านก็อยู่นี่ ท่านก็ตักเตือนอยู่ว่าให้คิดดีทำดี ถูกต้อง ให้โอวาทกับตัวเอง เพราะว่าไม่มีใครให้โอวาทแล้ว เราสบายใจ ก็เข้าใจว่าท่านทั้งหลายอาจจะได้ยินสมเด็จพระบรมราชชนนีท่านให้โอวาทลูก แล้วเราก็ให้โอวาทข้าราชการ ใครต่อใครที่อยู่ในที่นี้ ประชาชนทั่วไปว่าทำอะไร ถ้าทำดีก็ปลาบปลื้มกัน ถ้าทำไม่ดี พิจารณาตัวเองว่าไม่ดี เว้นไว้ ด้วยความเชื่อมั่นตามแนวพระราชดำริแห่งการสร้างพื้นฐานบุคลากรที่ดีแก่สังคมนั้น จำเป็นต้องเริ่มต้นตั้งแต่เยาว์วัย สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร ได้จัดให้มีกิจกรรมวันครอบครัวขึ้น เพื่อส่งเสริมการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว และแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจในวิธีการเลี้ยงดู การอบรมบ่มนิสัยแก่บุตรหลานในครอบครัว เพื่อให้สามารถพัฒนาเป็นบุคลากรที่มีคุณค่าของสังคมได้ต่อไป